ต่อไป คุณประกอบรัตนพันธ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมประกอบรัตนพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นกับผมต้องกราบขอบคุณท่านประธานอย่างสูงยิ่งครับที่ให้โอกาสกับผม ได้แสดงความคิดเห็นต่อยติของเพื่อน ทั้ง4ยติที่เข้าสู่สภาในวันนี้นะครับ คือยติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาอุปสรรค ในการบริการสาธารณะและการจัดกิจกรรมสาธารณะ และก็ยติของเพื่อนสมาชิกอีก3ยติที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการถ่ายโอน แหล่งน้ำ นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออนุญาตอภิปรายในยติแรกของท่านศาสตราจารย์โกวิทพวงงาม ที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริการสาธารณะและการจัดการสาธารณะในมุมมองที่ไม่ซ้ำประเด็นกับที่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้กรุณาอภิปรายมา ประเด็นแรกครับ ในเรื่องของการบริการสาธารณะ เอาจริงๆท่านศาสตราจารย์โกวิทพวงงาม และหลายท่าน ได้กรุณาอภิปรายหลายมุมมอง แต่สิ่งที่ผม จะพูด เพื่อให้เป็นรูปธรรม และ เป็นตัวอย่าง เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ บริการสาธารณะ ท่านประธานที่เคารพครับ ในข้อบัญญัติ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีข้อบัญญัติหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีหน้าที่ในการทำนุบำรุง การศึกษา ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ ไม่สามารถที่จะทำภารกิจ ตามข้อบัญญัติของกฎหมาย ได้ เหตุผลเพราะอะไรครับท่านประธานครับ เพราะว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีข้อห้าม ไม่ให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นำงบประมาณไปอุดหนุน หน่วยงาน ส่วนราชการ ที่ได้รับงบประมาณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นท่านประธานจะเห็นว่า หน้าที่ในข้อบัญญัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับข้อห้ามขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมันขัดแย้งกันเป็นในตัว ผมมีโอกาสได้กราบเรียนเชิญ ท่านอธิบดี กรมปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มา พูดจาในเรื่องนี้และท่านยอมรับว่ามันขัดแย้งกันจริง นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้นี่ กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ได้แก้กฎหมายเหล่านี้หรือยัง ที่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับเพราะว่า อบต. เทศบาลตำบล เทศบาลเมืองเทศบาลนครเขามีงบประมาณพอที่จะดูแลสนับสนุนด้านการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมให้กับท้องถิ่นให้กับโรงเรียน ได้แต่เขาไม่สามารถทำได้เพราะ ข้อห้าม กฎหมายของ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมันห้ามไว้และเป็นปัญหากับสตง.ที่จะมาตรวจสอบ การใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านประธานครับผมกราบเรียนว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคขัดแย้งกันไปในตัวในเรื่องของการจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเด็นที่สองท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของกิจกรรมสาธารณะ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้พูดถึง เรื่อง ปัญหาอุปสรรค ในการถ่ายโอนแหล่งน้ำ มามากพอสมควร แต่ว่าในเรื่องถนนหนทาง พูดกันน้อยมากครับ ผมกราบเรียนว่า ภารกิจ ถ่ายโอนถนนหนทาง ที่ ส่วนราชการอื่น ไม่ว่า ทางหลวง ชนบท ไม่ว่ากรมโยธาธิการสมัยก่อน ได้ถ่ายโอนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนมากครับ แต่ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนท่านประธานครับ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อถ่ายโอนภารกิจแล้ว รัฐบาล ไม่ได้ถ่ายโอนงบประมาณให้สมดุลกับภารกิจที่ถ่ายโอนไป ก็ทำให้ถนนหนทาง ที่ท้องถิ่นได้รับมอบ จากส่วนราชการอื่น ไม่สามารถที่จะซ่อมแซม ทำนุบำรุงได้นี่ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอันหนึ่ง ผมขออนุญาต ท่านประธานเพื่อยกตัวอย่างในพื้นที่ให้เห็นชัดเจน นะครับสัก 2-3 เส้นทาง เส้นทางแรกท่านประธานครับ เส้นทางถนนเชื่อมระหว่างอำเภอนาบอน กับอำเภอทุ่งสงก็คือจากบ้านคลองจัง ไป บ้าน สากรนิคมเขาขาว เส้นทางนี้ ประมาณ12กิโลเมตรครับ เมื่อก่อนอยู่ในภาระหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทไม่มีปัญหาครับ ซ่อมแซมรวดเร็วมากถนนอยู่ในสภาพดี พอถ่ายโอนมาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขณะนี้เป็นหลุมบ่อ ชำรุดทรุดโทรมไม่มีการซ่อมแซม นะครับก็เป็นห่วงมากครับนี่ก็คือการถ่ายโอนภารกิจแต่ไม่ได้ถ่ายโอน เม็ดเงินเข้าไปให้สมดุลกัน เส้นทางที่สองครับ ก็คือเส้นทางสายญาติป่าแต้ว อำเภอบางขัน เส้นทางนี้ผมเคยอภิปรายหลายครั้งนะครับก่อสร้างมาเป็นถนนดินแดง40ปีครับ วันนี้ลาดยางไปได้5กิโลเมตรในระยะเส้นทาง15กิโลเมตรยังคงเหลือ10กิโลเมตรไม่ได้ดำเนินการเพราะกรมโยธาธิการถ่ายโอนได้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ดำเนินการอะไรเลยครับ พี่น้องชาวบางขันน้อยใจมากครับเป็นอำเภอที่เป็นลูกเมียน้อย เส้นทางที่3ครับเชื่อมระหว่างอำเภอทุ่งสงกับอำเภอบางขันก็คือบ้านทรายขาวไปสู่ บ้านคลองเสานะครับก็เช่นเดียวกัน10กว่ากิโลเมตรครับถ่ายโอนมาแล้วไม่ได้รับการดูแลเลยมีปัญหาเพราะนั้นผมกราบเรียนท่านประธานว่าผมเห็นด้วยที่จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญดูแลเรื่องนี้ครับกราบขอบคุณมากครับ